เอ้ยขาบเชือกขึ้นแล้วขาบเชือกขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วอันนี้ไม่อยากลงไม่อยากลง เออผาขึ้นแล้วผาขึ้นแล้วผาขึ้นแล้ว
นะอย่าเพิ่งนะฉี่ก่อนเหรอฉี่ก่อนล็อกยังโอ้ดูพลุกพล่านวุ่นวายไม่มีคนเลยตอนเช้าโอ้ยมีเงินจะฉี่ทุกเสาเลยเหรอมีเงินจะฉี่ทุกเสาเลยไปนู้นเร็วไปนู้นเร็วไปทะเลกันไปทะเลกันเอาเออว่ะโอ้โหแล้วสองตัวนี้ตื่นเต้นกันใหญ่เลยได้มาทะเลตอนเช้านะคะสวยมากเลยค่ะตอนนี้น่าจะประมาณแปดโมงครึ่งไปแล้วอยากลงน้ำทะเลเปล่ามีนาชีโอ้โหอยู่ไม่สุขเลยสมาธิแตกมากเราจะเดินกันไปทางไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ยคุกคุกปานเอ้ามีนาอย่าวิ่งแรงดิตอนนี้ยืนมองเนี่ยเดี๋ยวเราจะแกล้งให้มีนารออยู่ตรงนี้ยังไม่ให้มีนาลงไปให้เขาดูมีเงินมีเงินลงทะเลไปแล้วดูสิมีนาจะทำไงนี่มากระโดดใส่นี่ค่ะถ้ามีนาไม่ได้อะไรก็จะกระโดดใส่แม่นะคะโอ้ my god ยืนยืนขาเจ็บขาเจ็บขาหลังเจ็บยืนมองมีเงินเชือกตึงเลยนะคะมีเงินได้ไปทะเลแล้วไปเราไปกันมีนาจะได้ลงน้ำทะเลครั้งแรกค่ะ มีนาจะขึ้นเดี๋ยวเราลองปล่อยเชือกมีนานะ ดูดิ เดี๋ยวเราจะลองปล่อยเชือกมีนานะคะดูซิว่านางจะเป็นยังไงนะเพราะดูแล้วแถวนี้ไม่มีหมา ไปแล้วจ้า มีนามานี่ ดูมี นาวิ่ง มีนา
มานี่มีน้ำไหมมา
มีนาวิ่งไม่คิดชีวิต
มาเร็วมาเร็ว เออ
เฮ้ยให้มันวิ่งเถอะ อ่ะเห็นปะมาแล้ว มีนามันอยากวิ่ง
ปล่อยมันหมามันมีหมาอยู่
โอ้ยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มันอยากวิ่งไง
เออไม่กลับมาบ้านแล้ว
พ่อไม่ให้ปล่อยนะมีนาได้วิ่งอิสระเป็นไงสบายใจไหมมีนา <laughs> มีนาปล่อยเชือกแล้ววิ่งสุดฤทธิ์เลยนะคะ
เจ็บขาน่ะ
ชอบไหม
พอยืนปุ๊บเนี่ยห้อยขาเนี่ย
ชอบไหมลูก
อ่า
ก็วิ่งไงวิ่งคุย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  <laughs> อ้าย ละ กวนใครโอ้ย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 มีนาไม่เคยไม่เคย โอ้ยโอ้ยกินน้ำทะเล อ้าย กินน้ำทะเลเลยเหรอ แน่ ขอโทษค่ะ ร้ายนะเราอะ มีนาอย่ายุ่ง มานี่เลย มานี่เลยเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยสองตัวเนี่ย ดูดูดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหลบ หลบเจ้ามีนา โอ้ย มีนาดูมีความสุขมากเลยนะ <laughs> นั่งหน้าไม่ได้แล้วต้องไปข้างหลังแล้วอย่างเงี้ย ดูตัวนั่น เออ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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห มีนา เหมือนแบบว่า เหมือนแบบว่าไม่เคยเจอน้ำทะเลว้ายสะบัดทำไม ไม่เคยเจอน้ำทะเลมาก่อน และขาก็ขาก็เจ็บนะแต่ยังสนุกอยู่ แต่มีเงินนี่ไม่เคยตัวเลอะเลย มีเงินนะเก่งมากเลยมีเงินตัวไม่เลอะเลยดูแต่ดูมีนาค่ะ เลอะเทอะอย่างเงี้ย มีนาดูตาแดงหมดเลย <laughs> เหมือนแบบว่าเหมือนเด็กน้อยเจอน้ำทะเลครั้งแรกอ่ะดูดูทำนั่นดูดูนั่นดูนั่น อ่าอ่า มีเงินจ้องหมาอย่างเดียวเลย มีเงินไม่สนใจเล่นน้ำทะเลแล้วเหรอ มีเงิน มีเงินไม่เล่นน้ำทะเลแล้วเหรอมีเงินไม่สกปรกนะคะมีเงินสะอาด มีเงิน มีเงินไม่เล่นน้ำทะเลเหรอน่าน้ำทะเลสวยมากเลยนะ ไม่ต้องไปจ้องเขาหรอกจ้องจะงับแต่หมาอื่นน่ะ ไปเล่นน้ำทะเลกันแล้วน่ะมีนาเล่นใหญ่เลย ไปลงน้ำเลย ไปโหตัวมี <laughs> ตัวมีนาดูไม่ได้เลย ไปแล้วนะจ๊ะโห อันนี้เป็นครั้งที่สองของมีเงินนะคะที่ได้มาบางแสนแต่ครั้งแรกของมีนา เพราะว่ามีนาไม่เคยเจอน้ำทะเลเนาะ ไปดูกันใกล้ๆเลย เป็นไงมีนา เป็นไงคะเป็นไงคะว้าว ว้าว ว้าวไล่จับอุ้ย เจ็บก็เจ็บขานะแต่มีนาชอบน้ำทะเล <laughs> อย่าขึ้นอย่าขึ้น สนใจอะไรก็ไม่รู้น่ะ มองอะไรเอ่ยอ๋อ มีน้องหมานอนอยู่ นี่ไงมีน้องหมานอนอยู่หนึ่งตัว มีเงินก็เลยสนใจแต่หมาอื่นนี่ไงไม่เหมือนมีนามีนาสนุกมากเลยอ่ะ มีนาสนุกมากเลยอ่ะหมูถ่ายนะ
อืมน้ำมันลึกอ่ะฮะ น้ำมันลึก มีน้ำมันก็ไม่ลงกันเลย เออประมาณนี้ดิ ไปคนละทิศคนละทางเลย เออเออ
เอ้ยขาดเชือกขึ้นแล้วขาดเชือกขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วอันนี้ไม่อยากลงไม่อยากลง เออผาขึ้นแล้วผาขึ้นแล้วผาขึ้นแล้ว นี่นะมันคาบเชือกขึ้นแล้วผาขึ้น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> ถ่ายไว้เมื่อกี้เห็นปะ
อ่ะให้ถือไหม
ภาพตัว เล็กจ้า เนี่ย ต้องไปงูนะแหม
คิดว่ามีนากับมีเงินพอหรือยัง <laughs> จะขึ้นหรือยังเอ่ย น่าจะยังเนาะ น่าจะยังน่าดูจาก
ขาดเชือกขึ้นแล้วจะไปไม่ไปแล้วอันนี้ไม่ไปแล้ว
มีนาจะกลับแล้วเหรอ เจ็บขา
<laughs> เจ็บขาขาห้อยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพามันวิ่งนะป๊อบป๊อบยืน สองสาม โอเคโอเคโอเค
<laughs> ไม่ไหวแล้วจะขึ้นดูดูดู
มีนากัดเชือกมีเงินใหญ่เลยนะคะคือมีนาอยากขึ้นแล้ว อยากเลิกแล้วแต่มีเงินยังสนุกอยู่
ดูนะเจ็บขา
พอแล้วเนาะ
เออ
เหนื่อยยังดูหน้าดูหน้าเหนื่อยยัง พอยัง พอยังลูก
เออ
บนบน
เห็นเมื่อกี้สวย เอาแก้วเอาแก้ว
ไม่เห็นหนูยืนข้างหลัง
ดูอะไรนะ จะถือก่อนไหม
ถ่ายเห็นหมาเลยนะ ก็ทริปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า วันนี้สนุกกันพอแล้วเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีนาเนี่ยเป็นแผลจากการปีนรั้วมานะคะ ตรงนี้เป็นแผลอยู่นะ แล้วก็เจ็บมากเลยค่ะเนี่ยทรายมันนั่นอยู่ เจ็บขามาก เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าค่ะ สนุกกันพอแล้วนะคะ โอเค ไปกลับบ้านกัน บ๊ายบาย บางแสนค่ะ แล้วเราจะกลับกันยังไงเนี่ยตัวเลอะขนาดเนี้ย ฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก